คลิปนี้นะฮะผมจะมาสาธิตวิธีการต่อเพิ่มพัดลม 12 โวลต์นะครับให้กับบอร์ดแอมป์จิ๋ว ขับซับนะครับตัวนี้จะเป็น GEMAUDIO 100 วัตต์นะฮะที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ พอดีได้คำถามจากท่านผู้ชมทางบ้านนะฮะที่ สอบถามเข้ามานะครับว่ามีวิธีการต่อพัดลม ให้ on พร้อมกับเปิดสวิตช์ ว่ามีวิธีการต่อยังไงนะฮะมาดูกันเลยครับ
ก่อนอื่นนะฮะผมจะให้ดูแอมป์จิ๋วหลายรุ่นนะครับที่มีพัดลมในตัวนะฮะอย่างเช่นบอร์ดนี้นะครับจะเป็นบอร์ด ZK AS21 นะครับตัวนี้จะเป็นแบบเป่าลมเข้าไปหาแผ่นระบายความร้อนแล้วก็ตัว IC นะฮะ จะเป็นแบบการเป่านะครับเดี๋ยวผมจะทดสอบให้ดูนะฮะ ตัวนี้นะครับเวลาเราเปิดสวิตช์พัดลมจะหมุนทันทีนะฮะ จะเป่าเข้านะครับแล้วก็จะหยุดนะครับรอการเชื่อมต่อนะครับแล้วก็แอมป์จิ๋ว160วัตต์สเตอริโอตัวนี้นะฮะจะเป็นแบบ ดูดลมออกนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดนี่นะครับตัวนี้จะ ดูดลมออกนะฮะ จะต่างกับ AS21 นะครับ AS21 จะเป็นแบบเป่าลมเข้านะครับแต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกันนะฮะแต่ว่าหลักใหญ่ใจความก็คือต้องการระบายความร้อนนะฮะก็ถือว่าทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ นี่นะฮะอย่าง switching ตัวนี้ก็จะเป็นแบบดูดลมออกนะครับ พัดลมที่ใช้ก็จะเป็น DC 12 โวลต์นะครับตัวนี้จะเป็นแบบ DC brushless นะฮะขนาดกว้าง 40 มิลยาว 40 มิลและก็หนา 10 มิลนะครับ สำหรับการต่อก็ง่ายๆนะครับไม่ซับซ้อนนะฮะผมทำวงจรให้ดูนะครับเริ่มต้นที่แอมป์จิ๋ว GEMAUDIO 100 วัตต์นะครับแล้วก็แบตเตอรี่ 12 โวลต์ไฟบวกก็จะผ่าน main switch นะครับคือสายสีแดงนะฮะมาเข้าไฟบวกของบอร์ด ไฟลบก็ ต่อตรงเข้าไฟลบของบอร์ดเลยนะครับสายไฟเลี้ยงพัดลมนะครับเราก็จะต่อเข้าจุดไฟบวกลบของบอร์ดเลยนะครับจะอยู่หลังของสวิตช์ main switch นะฮะและจุดอื่นจุดต่อลำโพงก็เหมือนเดิมนะครับ
ก็สีแดงคือบวกนะครับสีดำคือลบแล้วก็ต่อเข้ากับแหล่งจ่ายเลยเพราะว่าเวลาตัดต่อเราต้องตัดต่อที่ main switch อยู่แล้วนะครับนี่นะฮะ ตัดต่อตรงนี้อยู่แล้วนะครับก็คือสายจากแหล่งจ่ายหรือว่าแบตนะครับ สีแดงก็ผ่านสวิตช์ ตัดต่อนะครับ on off นะฮะก็สีดำก็ต่อตรงเลยนะฮะ ก็เอาสายดำแดงมาจำกันเลยนะครับขนานกันเลย
ครับเริ่มต้นต่อที่ขั้วบวกนะครับสีแดงนะฮะ
ครับต่อไปก็ขั้วลบนะครับ
เสร็จแล้วนะครับสำหรับการต่อสายนะครับไม่ได้ซับซ้อนนะฮะก็ขนานกันเลยนะครับแดงเข้าแดงดำเข้าดำนะครับในการยึดเราก็ยึดใส่แผ่นระบายความร้อนนะครับจะเป่าลมหรือว่าจะดูดออกก็ตามสะดวกนะครับ ครับทดสอบต่อไฟนะฮะตัวนี้ผมใช้ไฟแบต 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้เป็นแบต 12 โวลต์ 12 แอมป์นะฮะ เป็นแบตแห้ง แบตสำรองไฟนะครับ ใช้กับแบตแบบไหนก็ได้นะฮะ 12 โวลต์นะครับ แต่ถ้าเกิดเราใช้ไฟเยอะกว่านี้ก็ต้องใช้ regulate 12 โวลต์นะครับ ครับนี่นะฮะพัดลมทำงานแล้วนะครับ พัดลมก็จะติดตามการเปิด main switch นะฮะ ถ้าเราวางแบบนี้นะครับ จะเป็นการดูดความร้อนออกนะฮะแบบนี้นะครับ ถ้าเอาโลโก้ขึ้นข้างบนนะครับ จะเป็นดูดความร้อนออก ถ้าทำแบบนี้ก็จะเป็นการเป่านะครับ การจัดวางพัดลมก็แล้วแต่สะดวกนะครับ ได้ทั้งสองอย่างนะฮะทั้งเป่าออกทั้งดูดออกก็ได้หมดนะครับ ครับเวลาปิดก็จะปิดตามสวิตช์นะครับ นี่นะฮะหยุดการทำงานแล้วนะครับ ถ้าต่อใช้งานจริงก็จะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าบอร์ดนี้เป็นบอร์ดขับซับนะฮะ ผมจะใช้การเป่าลงนะครับ แล้วก็ใช้น็อตยึด ชั่วคราวให้ดูก่อนนะครับ ทีนี้ผมจะ ต่อลำโพงนะครับ แล้วก็นำสัญญาณจากตัวรับบลูทูธนะครับ ซึ่งเสียงนะฮะอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ เพราะว่ามันเป็นลำโพงซับนะครับ ความถี่ต่ำนะครับ เสียงจะไม่ค่อยเข้าไมค์นะฮะ แต่ว่าที่ผมฟังอยู่ข้างนอกนะฮะที่ผมฟังที่ไม่ใช่ผ่านโทรศัพท์ เสียงเบสจะดังนะครับ แต่ว่า พอผ่านไมค์เข้าโทรศัพท์แล้ว ไม่มีเสียงนะฮะเสียงเบามากนะครับ ก็ถือว่าเป็นการจำลองสถานการณ์ในการต่อนะครับครับหวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านผู้ชมมือใหม่นะฮะที่กำลังมองหาวิธีการต่อพัดลมระบายความร้อนให้กับแอมป์จิ๋วนะครับ วิธีการต่อก็ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนนะครับ ต่อตามวงจรนะครับ ยังไงก็แอดมินก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับ Channel JEK DIY ด้วยนะครับ ผมจะหาเทคนิคการประกอบการต่อลำโพงบลูทูธและก็การ DIY อิเล็กทรอนิกส์นะครับ มานำเสนอเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้สวัสดีครับ